ข้อความของอาดามะจากเทลอส โลกภายในเลมูเรีย เล่มที่3 บทที่14 โดยอาดามะ พี่น้องที่รัก ฉันคืออาดามะ วันนี้ฉันจะแสดงความคิดเห็นในบทที่14 ของหนังสือเล่มที่3 จากเทลอส ด้วยเหตุผลเดียวกัน บทนี้พูดถึงปลากระเบนแสงสีชมพู ซึ่งเรายังกล่าวถึงเมสเตรเปาโลชาเวนิสด้วย ปัจจุบันโชฮันของแสงรังสีชมพูนี้คือโรวีนา แต่ไม่ว่าทำไมก็ตาม มีหลายสิ่งที่เปลี่ยนไป คือเปาโลกำลังเดินตามเส้นทางอื่นและโรวีนาก็เลยเข้ามายึดครองรังสีแสงนี้ การพูดถึงความรักเป็นหัวข้อที่ยาวมากและถ้าเราทำได้ เราจะพูดถึงมันเป็นเวลาหลายปีหรือปีแล้วปีเล่า นั่นก็คือความสำคัญของมันเช่นเดียวกับความลึกในการเดินทางของคุณ แต่อย่าเข้าใจว่าความรักนี้เป็นความรักที่คุณเผยแพร่ รักนี้ที่มันไม่สงบและมันไม่มีความอดทนก็เพราะว่ามันเป็นความรักที่เคลื่อนด้วยอัตตา อัตตายังคงรบกวนความสัมพันธ์ของคุณอยู่มาก ฉันบอกคุณได้เลยว่านี่คือจุดที่มันทำหน้าที่ได้ดีที่สุด เพราะเมื่อมันต้องการทำทุกอย่างให้ถูกต้อง นั่นก็คือการขาดความรัก เมื่อความคิดเห็นของคุณนั้นต้องการที่จะมีชัยเหนือผู้อื่น นั่นก็คือการที่คุณขาดความรัก เมื่อคุณวิพากษ์วิจารณ์หรือว่าตัดสินพี่น้องของคุณเอง นั่นก็คือการขาดความรัก แต่เมื่อคุณขอหรือว่าขอร้องหรือว่าต่อรองเพื่อการกระทำ มันก็คือการขาดความรักเช่นเดียวกัน ฉันสามารถที่จะพูดดำเนินการต่อไปได้ว่า จากนั้นคุณก็จะสามารถถามฉันว่า และความรักนั้นคืออะไรกันแน่ คำตอบก็คือ ความรักถูกสร้างขึ้นโดยพระผู้สร้าง พระเจ้า พระบิดามารดาโดยไม่มีเงื่อนไข ซึ่งเป็นความรักที่ไม่มีเงื่อนไข และเขาก็ไม่ตัดสิน เขาไม่วิจารณ์ เขาไม่แยกจากกัน นั่นคือความรัก พระผู้สร้างหรือพระเจ้า เขานั้นรักลูกๆของเขาทุกคน และเขาก็แค่รักลูกๆทุกคนของเขา ทุกๆสิ่งที่มีอยู่ในจักรวาล ไม่ว่าจะเป็นแสงสว่างหรือว่าเงามืดก็ตาม นี่เป็นจุดที่หลายท่านยังไม่ยอมรับ นั่นก็คือจุดที่พระผู้สร้าง พระเจ้า พระบิดามารดานั้น ทรงรักลูกและรักบุตรแห่งเงามืดด้วย และคุณอาจจะถามว่า แล้วทำไมเขาถึงไม่ทำล่ะ คำตอบก็คือ เพราะว่าพวกเขายังเป็นเด็กเหมือนกับคนอื่นๆ ที่ลงมาเล่นทั้งมืดและสว่างนั่นเอง เพราะฉะนั้นอย่าตัดสินเด็กคนนั้นที่เขาเป็นเงามืด เพราะว่าเขาเพิ่งหลงทาง และเขาก็จะเก็บเกี่ยวสิ่งที่เขาหว่านหรือว่าสิ่งที่เขาหว่านไปแล้ว ไม่ว่าเขาจะทำสิ่งใดย่อมจะส่งผลและส่งบทเรียนให้แก่เขาเอง แต่เขายังคงเป็นลูกของพระผู้สร้างหรือว่าลูกของพระเจ้าพระบิดามารดาเหมือนเดิม และนั่นคือสิ่งที่เขาเห็นคุณ ก็คือคุณไม่ผิด คุณไม่น่าเกลียดและคุณก็ไม่น่ารังเกียจเพราะว่า พระผู้สร้างเขาเห็นคุณเป็นลูกและเขาก็เคารพการตัดสินใจของลูกๆแต่ละคน ถ้าคุณเลือกที่จะไปตามเงามืด เขาก็รักลูกของเขาเหมือนกัน เพราะว่านั่นคือทางเลือกของเขา และเขาก็รู้ด้วยว่าลูกคนนั้นจะเก็บเกี่ยวสิ่งที่เขาหว่าน เพราะว่าไม่ว่าคุณทำสิ่งใดย่อมส่งผลกระทบในสิ่งนั้น เพื่อที่จะเป็นบทเรียนรู้และเป็นประสบการณ์ของคุณนั่นเอง และความรักของเขานั้นก็ไม่เคยเปลี่ยนแปลง และมันก็ไม่เคยสั่นคลอน ฉันขอถามคุณว่า คุณเห็นความรักในลักษณะนี้หรือไม่ ก็คืออย่างพ่อแม่บางคนจะตอบว่าใช่เลย เพราะว่าเขายอมรับลูกเขาอย่างที่ลูกเขาเป็น ไม่ว่าพวกเขาจะทำอะไรก็ตาม นั่นก็คือลูกของเขา แต่หลายคนนั้นไม่ยอมให้การกลับมานี้เกิดขึ้น เพราะว่าพวกเขาจะปกป้องลูกๆของพวกเขา พวกเขารู้ว่าสิ่งที่พวกเขาทำนั้นมันผิด แต่มันก็ในนามของความรักที่มันเป็นความรักที่มันมากเกินไปนั่นเอง พวกเขาเลยปกป้องลูกๆของพวกเขาในที่ที่การกระทำควรอยู่ แต่ถ้าเกิดว่าคุณทำได้แล้วคุณก็จะเก็บเกี่ยวมัน มันจึงไม่สามารถช่วยได้ ความรักนั้นไม่ใช่ความรู้สึกที่เผยแพร่ในโลกของคุณ เพราะว่าคุณชอบที่จะใช้อำนาจกันมากกว่า คุณชอบที่จะมีคนชื่นชมคุณและคุณชอบที่จะมีอำนาจเหนือผู้อื่นนั้น คุณคิดว่ามันใช่ความรักแล้วหรือเปล่า ไม่ มันไม่ใช่ความรักและมันก็ไม่เคยเป็นความรักในรูปแบบใดๆเลย ความรักมีความหมายเหมือนกัน เช่นเดียวกับความเคารพ ความรัก ใครก็ตามที่มีความรักที่ไม่ผูกมัด ใครมีรักที่ไม่บูชา ใครที่มีรักที่ไม่บังคับ ใครที่มีรักที่ไม่ต้องถาม ใครที่มีรักที่ไม่ต่อรอง ใครมีรักที่มันไม่ครอบงำ นี่ก็คือความรู้สึกใดๆที่ไม่ใช่ความรัก มันไม่ใช่ความรักอันบริสุทธิ์ของพระผู้สร้างหรือพระเจ้าพระบิดามารดา ซึ่งอยู่ในหัวใจของคุณแต่ละคนอยู่แล้ว คุณต้องเรียนรู้ที่จะรักตนเองก่อนใครอื่น คุณต้องเรียนรู้ที่จะรักตัวของคุณเองก่อนที่จะรักคนอื่น ผู้ที่ไม่รักตัวเองนั้นไม่สามารถที่จะรักคนอื่นได้ และคุณก็จะไม่สามารถเข้าใจจิตใจของผู้อื่นได้ และมันไม่สามารถยอมรับผู้อื่นได้ ลองคิดดูซิว่าผู้ที่รักตัวเองมากและก็มีความสุขกับตัวเอง และพวกเขาก็จะมองโลกเป็นสีชมพูอย่างที่บอก ก็คือเห็นโลกสวย และเป็นสีชมพู และสีชมพูก็คืออะไรนะเหรอ สีชมพูก็เป็นสีของปลากระเบนที่มีแสงสีชมพู แสงแห่งความรักนั่นเอง ฉะนั้นคุณจงมีความสุขก่อนเลย เพื่อที่จะทำได้ เพื่อที่จะได้ทำให้คนรอบข้างนั้นมีความสุขได้เช่นกัน เพราะว่าคุณจะสร้างความสุขนี้ออกมา และตอนนี้เมื่อคุณไม่มีความสุขกับตัวเอง และคุณจะทำอย่างไรล่ะ คุณก็จะมีความโกรธ และมีความรู้สึกที่ไม่สบาย มีความคับข้องใจ และคุณก็จะมีความรู้สึกด้านลบมากมายที่คุณปล่อยออกมา และคุณก็จะส่งต่อไปยังคนรอบข้างด้วย และนี่มันก็จะกลายเป็นก้อนหิมะที่มันเล็ดลอดและก็รับ เล็ดลอดและก็รับ และก็เล็ดลอดและก็รับ และคุณก็จะโกรธมากขึ้นเรื่อยๆ มันไม่มีทางหนีจากสิ่งที่คุณปล่อยมันออกมาได้ ให้คุณเรียนรู้ที่จะรัก เพียงแต่คุณรักกันโดยไม่ต้องวิงวอน ไม่ทะเลาะกันแล้วก็ไม่เรียกร้องสิ่งใด ไม่ตัดสินและไม่วิพากษ์วิจารณ์ และไม่ยัดเยียดหรือว่าบีบบังคับให้รัก และ ยอมรับทุกคนและคนรอบตัวคุณในแบบที่พวกเขาเป็น คุณไม่สามารถเปลี่ยนใครได้ ไม่มีใครสามารถเปลี่ยนใครได้ และนี่มันก็คือภาพลวงตาที่สร้างขึ้นโดยอัตตาของคุณที่คิดว่า โอ้ ถ้าคุณทำแบบนี้แล้วเขาจะเปลี่ยนไป ไม่ เขาจะไม่เปลี่ยน แต่เขาจะเปลี่ยนแปลงจากมุมมองของคุณเท่านั้นเอง เพราะว่าคุณต้องการให้เขาเปลี่ยนแปลงมาก จนคุณจะได้เห็นการเปลี่ยนแปลงนั้น แต่ในความเป็นจริงแล้วมันไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลย ทุกอย่างก็ยังคงเหมือนเดิม มันไม่มีใครเปลี่ยนแปลงใครได้ ความรักก็คือการเคารพซึ่งกันและกัน ความรักคือการเคารพกันเสมอ การรักก็คือการเห็นอีกฝ่ายหนึ่งเป็นพี่น้องอันเดียวกันกับคุณ และเป็น เหมือนกับ ความรัก ที่เป็นความรักที่คุณรักตัวคุณเอง ก็คือการรักก็คือการเห็นอีกฝ่ายเป็นพี่น้อง ความรักคือการเข้าใจว่าแม้แต่สิ่งเลวร้ายที่เกิดขึ้นกับคุณก็ยังดึงดูด และยอมรับสิ่งนั้น คุณสามารถที่จะดึงดูดทุกสิ่งที่คุณผ่าน คุณอาจจะถามว่าแล้วมันเป็นอย่างไหนล่ะ แล้วมันดึงดูดแบบไหนล่ะ ก็โดยการที่คุณได้ทำหรือว่าเล็ดลอดออกมาณจุดใดจุดหนึ่งนั่นเอง การต่อต้านตนเองหรือว่าการต่อต้านผู้อื่นให้คุณเข้าใจว่าคุณได้สัมผัสถึงการกลับมาของสิ่งที่คุณปล่อยออกมา หรือสิ่งที่คุณทำ ฉันอยากให้คุณทุกคนมีความตระหนักรู้นี้ ดังนั้นจึงไม่มีการตัดสินทั้งต่อตัวคุณเองหรือว่าต่อผู้อื่น เพราะว่าคุณเป็นประกายอันศักดิ์สิทธิ์ของพระเจ้า เราทุกคนคือจุดประกายอันศักดิ์สิทธิ์ของพระเจ้า และด้วยเหตุนี้เราจึงมีความรักของพระผู้สร้างหรือพระเจ้าพระบิดามารดาอยู่ในใจของเราเสมอ ดังนั้นขอให้คุณเรียนรู้ที่จะเล็ดลอดมันออกมา เพราะว่าฉันรับประกันว่าความรู้สึกรักนี้เท่านั้น ที่จะสามารถนำคุณไปสู่มิติที่5ได้ ไม่มีอย่างอื่น มีเพียงความรัก และมีเพียงความรู้สึกนี้เท่านั้น ที่จะช่วยให้คุณไปถึงจุดนั้นได้ ดังนั้นจงเรียนรู้ที่จะใช้ชีวิตและปล่อยมันออกมา ทุกช่วงเวลาและทุกช่วงเวลาจงจำสิ่งนี้ไว้เสมอ นั่นคือความรัก จากอาดามาแห่งเทลอส โลกภายในเลมูเรีย ผ่านแอนโจส อีลูส เทราเปียส โดย Boos Day